มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิมรี่พายใจป้ำประกาศแจกรถยนต์ 10 คัน มอเตอร์ไซค์ 200 คันค่ะ สำหรับพิมรี่พายหรือว่าพิมพันธ์สรันรัตน์นะคะ เน็ตไอดอลแล้วก็แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง อันดับหนึ่งของประเทศไทย เวลาไลฟ์นะคะจะมีคนดูเป็นหมื่นๆคน แล้วยอดขายแต่ละครั้งก็หลายล้านออเดอร์ เรียกได้ว่ารวยแล้วรวยอีกค่ะ ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพิมรี่พายได้ไลฟ์ขายของตามปกติ แล้วได้พูดคุยกับลูกค้าว่ามีเรื่องดีจะบอก เพราะว่าสิ้นปีนี้เตรียมคืนกำไรให้กับลูกค้าของพิมรี่พาย เตรียมแจกรถยนต์ Fortuner รถจักรยานยนต์ 200 คัน แล้วก็แจกทองอีกมากมาย ซึ่งใครที่เคยซื้อของไม่ต้องกลัวมีลุ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ พิมรี่พายประกาศแจกรถยนต์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ